สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูแกงเขียวหวานสันคอหมูสไลด์ครับวันนี้ Daddy จะโขลกพริกแกงเองด้วยนะครับจริงๆแล้วพริกแกงเขียวหวานทำไม่ยากนะครับเพียงแค่เราเตรียมเครื่องให้ครบใช้เวลาโขลกแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองเราก็ได้พริกแกงหอมๆอร่อยๆมาทำแกงเขียวหวานแล้วนะครับแกงเขียวหวานสูตรนี้เข้มข้นกลมกล่อมลงตัวนะครับแล้วก็ได้พริกแกงใหม่ๆหอมๆเนี่ยยิ่งทำให้อร่อยเพิ่มมากขึ้นครับวันนี้เราใช้เนื้อหมูสันคอสไลด์ก็จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำโดยที่เราไม่ต้องไปหมักอะไรเพิ่มเลยนะครับเอาไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะทานกับขนมจีนก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นส่วนของพริกแกงนะครับก็จะมี ผิวมะกรูด1ช้อนโต๊ะข่าแก่ซอย1ช้อนโต๊ะ หอมแดงซอยประมาณ5หัว กระเทียมจีนกลีบใหญ่ประมาณ8กลีบรากผักชี3ราก พริกขี้หนูสวนสีเขียวอย่างเดียวเลยนะครับประมาณ30เม็ด ขมิ้น1ช้อนโต๊ะ ตะไคร้ประมาณ2ต้นครับเม็ดผักชีครึ่งช้อนโต๊ะเดี๋ยวเราจะไปคั่วให้หอมก่อนนะครับ เกลือ1ช้อนชาแล้วก็กะปิ1ช้อนชาครับ ต่อไปเป็นเนื้อหมูสันคอสไลด์นะครับใช้ประมาณ400กรัมครับ มะเขือเปราะประมาณ10ลูกเราผ่าแล้วก็แช่ในน้ำเกลือนะครับมะเขือจะได้ไม่ดำครับมะเขือพวงประมาณ1ถ้วย ใบโหระพาประมาณ1ถ้วย ใบมะกรูดอ่อนๆนะครับประมาณ10ใบ กะทิ200มิลลิลิตรน้ำเปล่า300มิลลิลิตร น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกจินดาแดงซอยหรือพริกชี้ฟ้าซอยก็ได้นะครับช่วยเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมครับ ขั้นแรกเรามาโขลกพริกแกงกันก่อนนะครับอย่างแรกเราใส่เม็ดผักชีเม็ดผักชีนี้เราไปคั่วไฟอ่อนๆให้หอมก่อนนะครับจากนั้นเราก็นำมาโขลกให้ละเอียดเลยครับ ต่อไปเราก็ใส่เกลือลงไปครับตามด้วยตะไคร้ผิวมะกรูดข่าแก่ซอย แล้วก็รากผักชีครับ ทุกอย่างเราจะพยายามซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับเวลาเรามาโขลกเนี่ยมันจะได้แหลกง่ายๆนะครับจากนั้นเราก็ตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยครับพอทุกอย่างละเอียดแล้วเราก็ใส่พริกขี้หนูสวนแล้วก็ขมิ้นลงไปครับ โขลกไปเรื่อยๆจนทุกอย่างละเอียดนะครับ พอละเอียดดีแล้วเราก็ใส่หอมกับกระเทียมลงไปครับหอมกับกระเทียมเนี่ยเราจะใส่อย่างสุดท้ายนะครับเพราะว่ามันมีน้ำเยอะแล้วมันก็ค่อนข้างลื่นนะครับเวลาตำเนี่ยมันจะละเอียดยากนะครับ พอทุกอย่างละเอียดดีแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปครับคลุกเคล้าต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับให้ทุกอย่างเข้ากันเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเราก็ได้พริกแกงเขียวหวานหอมๆเตรียมไปแกงได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราใส่กะทิลงในหม้อนะครับ ตั้งไฟกลางๆนะครับจากนั้นเราก็นำพริกแกงลงไปคั่วกับกะทิให้หอมเลยครับ คั่วไปเรื่อยๆจนพริกแกงกับกะทิเนี่ยเข้ากันแล้วก็ส่งกลิ่นหอมเลยนะครับ พอพริกแกงหอมดีแล้วนะครับเราก็ใส่เนื้อหมูสันคอสไลด์ลงไปครับ คั่วหมูกับพริกแกงให้หอมเลยนะครับ พอหมูกับพริกแกงได้ที่แล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าหรือว่าหางกะทิลงไปครับ คลุกเคล้าแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันจากนั้นเราก็ตั้งให้เดือดครับ พอน้ำแกงเดือดแล้วเราก็ใส่มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวงลงไปครับ จากนั้นคนต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตั้งให้เดือดอีกรอบหนึ่งครับ พอน้ำแกงเริ่มเดือดแล้วเราก็ปรุงรสครับใส่น้ำปลาผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับตั้งไปเรื่อยๆจนมะเขือสุกเลยนะครับพอมะเขือสุกแล้วเราใส่พริกจินดาแดงซอย ใบมะกรูด แล้วก็ใบโหระพาครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับพอใบโหระพากับใบมะกรูดเนี่ยส่งกลิ่นหอมเราก็ปิดไฟเตรียมตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยครับ เราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าจะทานกับขนมจีนก็ได้นะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเมนูแกงเขียวหวานสันคอหมูสไลด์นะครับวันนี้พิเศษก็คือเราจะโขลกน้ำพริกแกงเองนะครับน้ำพริกแกงเนี่ยโขลกง่ายๆนะครับเตรียมเครื่องให้พร้อมใช้เวลาโขลกแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองเราก็ได้พริกแกงสดใหม่นะครับเตรียมไปแกงเขียวหวานอร่อยๆได้เลยนะครับรับรองว่าน้ำแกงเนี่ยเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยกว่าพริกแกงที่เราไปซื้อตามตลาดมาแน่นอนครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ